ติดตาม ช
ดอดทุกพี่ดอดดอด <chuckles>
อบละสิ โพชิงกิ โพชิกิเราไม่ได้ มาแถวนี้นานนะ
ใช่นานนาน
เราไม่ใช่พกฟาร์มแล้วก็แบบโดดปุ๊บยิงปั๊บไม่ เราขอเซตอาวุธก่อน กลางร่มรอเลย ดูดิ
มีไหม สามตี้
โอ้โห
<chuckles> ไหนอะ
ไม่เห็นสักคน
<chuckles> โล่ง
โล่งอย่างไม่เห็นสักร่มหนึ่ง
มีข้างบนพยายามจะไปทางโรงเรียน สองคนแยกลงมาที่เขาแล้ว
ไปทางโรงเรียนอ๋อ โรงเรียนอยู่โน่น
อืม
อ๋อเลี้ยวกลับแล้วสองคนนั้นเดี๋ยวกลับไปบ้านใหญ่ละ กระโดดไปที่ถนน กดเลข5กระโดดมา มองซ้ายมองขวาลง ทิ้งแท็บไปกลางถนน
ดี
อย่าผ่านนะ ผ่านแล้วฮาเลยนะตรงนี้ ตอนไม่ผ่านก็ปกติอะผ่านปุ๊บฮาเลย
อ่าแอกแดนเลย
ผมมานั่งฮาเลยแล้วคนผ่านคือพวกเดียวกันด้วยผมว่า
เฮ้ย
อะไร
อ้าว
อะไร
ไอ้เหี้ยกูอยู่ชั้นสอง
ทำไม
พอกูกดหมอบมันเด้งลงมาชั้นหนึ่ง
อ๋อใช้โปรปะเนี่ย วาร์ปลงมาชั้นหนึ่งได้ไงพี่ต้องอธิบายเรื่องนี้นะ <laughs>
คือเหี้ย
เหมือนคอนทราหรือเปล่าพอกดลงล่างปุ๊บมันก็กระโดดลงมาอีกชั้นหนึ่งอะ
บ้านไหนมีรถวะ เหี้ยมอไซค์
โอเคแจ่มเลยเราไปสองคนได้
อย่าบอกไอ้สองตัวนั้นไปแล้ว
ยัง อยู่ขอบขอบไปแล้วคนหนึ่งเบอร์เขียววิ่งไปแล้ว ย้ำว่าวิ่งนะ ไม่ใช่ขับรถ ถอยดีๆเด้อมันเหยียบลวดหนามแล้วโทษผมไม่ได้เด้อ ผมเอาไว้ดัก รถชาวบ้านเขาไอ้เบอร์เขียว เบอร์ฟ้าได้รถละไอ้เบอร์เขียวยังไม่ได้รถเลยวิ่งไปก่อนเพื่อนด้วย ไอ้เดี๋ยวเบอร์ฟ้าไปรับเอง
เอ
เบอร์ฟ้าไปถึงก่อนเราเข้าวงได้เลยพี่ แนะนำให้ไปบ้านสามหลังหัวโค้งแถวนี้ก่อนก็ได้ หรือว่าจะไปแถวไหน บ้านที่อยู่ก่อนไอ้บ้านที่อยู่ข้างถ้ำอ่ะ อุโมงค์อ่ะ
ติ๊กเลยติ๊กเลย
ติ๊กแล้วมาร์คสอง ประตูทุกอย่างปิดหมด ประตูทุกอย่างปิดหมด ปิดหมดทุกประตู มาถึงมีเสียงยิง flare ก่อนเลย ไม่มี
ไอ้เด็กเตดกูไม่ตกใจมึงแล้วนะ
ชินแล้ว
อุ้ย
น่าตกใจเสียงปืนข้างหลังแทนผมว่า ไหนอ่ะไม่มีสโคปเลยอ่ะ เบื่อแล้วนะคูณ2อ่ะ เอ้ยเบื่อแล้วนะคูณ4
<chuckles>
อยากได้อะไรที่มันพีกว่าคูณ4อ่ะ
โอ้โหวง
ไปไหนต่อวง
จริงๆมันก็น่ากลับไปเล่นตรงนี้อะแต่ว่าน่าจะเยอะบ้านแห่งความตายเหรอ
ไม่ กระต๊อบ มาสิงกระต๊อบเผื่อใครมาขโมยบักกี้มันได้เปิดประตูยิงมัน เอ้ยวอ เจ๋ง วอมา ไอ้วอละ เอ้ยมอไซค์เด็กแว้น
หืม
มอไซค์เด็กแว้น เนี่ย
มีด้วย
มีนั่นนะมากละ เห็นแล้วอยากได้ ขอไปเอามอไซค์เด็กแว้นนะ
ตาย
ก็เห็นมันมีรถกันทุกคนเลยอะ ยังวิ่งไม่ทันถึงเลยพี่ผมโดนยิงแล้วอะ
ธรรมดา
รู้ด้วยว่าโดนอย่างไหน โดนอย่างนั้น ยกล้อได้เหมือนเดิมวะ ไม่มีสโคปทอนกลับไป มันอยู่นอกวงมันยิงไล่ผมอยู่ ไม่รู้แต่ล่าสุดมันอยู่ที่มาร์คส้ม ไม่ใช่คนเดียวเลยนะ
ทั้งตี้
ใช่มีโอกาสอยู่เต็มตี
วิ่งกลับมามาเอาปักกี้
ใช่ เราจะมีรถคนละคันกัน วงเปลี่ยนแล้ววะ ไปไหนดีอะไปมาร์ค3เหรอ
ไปไหมล่ะ
ได้ทั้งนั้นแหละ โอ้ยโดนผม หลบ หลบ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 ลงมาข้างล่าง กระโดด เห็นเก่งพี่แล้วมันไส้เปลี่ยนเป็นแท็กซี่ซะ <laughs> อ๋อบ้านนี้เหรอ
บ้านนี้ก็มี
เปิดเลย เปิดเลยเอ้าโดนด้วยอ่ะ <laughs> เอ้าโดนหินโธ่เอ๋ย บ้านนี้นะผมยิงอยู่ดี เขา ซ้ายเขาซ้าย เอ้ยหลัง มีรถถังกับรถสองไล่กันอยู่
เฮ้ย
ทำไม เกิดอะไรพี่ไปทำอะไรแถวนั้น
นั่นนะ
อยู่ไหนอะ
นั่นนะไอ้เหี้ย เล็งตรงกระบาลแล้วเชียว
กูยัง เชี่ย โอ้โหแม่นเกินบางทีอะ มีควันไหมไม่มีวิ่งดิบเอาก็ได้โอเคเพื่อนควันไปละ อย่าน็อกนะอย่าน็อกนะโอเค
อยู่ตรงนี้ก่อนนะอยู่ตรงนี้ก่อน
ได้
เดี๋ยวกูจะน็อกเดี๋ยวกูจะน็อกซ้ำสองให้มึงดูโอ้ย
เพื่อนเอาลงไปแล้วมั้ง ระวังหลังด้วยเด้อ
มันไอ้นี่แล้วนะ
มันออกแล้วเหรอ
มัน ปั๊ม ใช่
วงเปลี่ยนแล้วอะ ข้างล่างก็มีนะระวัง ข้างในมีไหม
ไม่รู้
น่าเอารถมาจอดอุดเอาไว้นะ แล้วก็ระเบิดรถทิ้งซะ
เอาเลย
เอาแท็กซี่ไปอุดปากอุโมงค์นี่เอาไว้นะ จะวิ่งออกมาทำไมออกมาให้โดนยิงเปล่า โอ้ยจะตุยเอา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  ไปอุโมงค์3เลยดีกว่า เย้ย ไอ้นี่ก็วิ่งตัดหน้า
อืมอืม
โอ้
อืม
ย หลังคาบ้านน่ะ แล้วมาวิ่งตัดหน้ารถทำไม
หลังคาบ้านมองไม่เห็นเลย
ใช่ ผมจะเอารถมาอุดอุโมงค์ตรงนี้แล้วก็ระเบิดทิ้งซะไอ้นี่เสือกเลี้ยวมา
เออ
วิ่งออกมาโดนรถโอ้โห
มองไม่เห็นเลยหลังคาบ้าน
ใช่มองไม่เห็นเหมือนกัน อาจจะไม่ใช่ข้างล่างอ่ะอาจจะไม่ใช่หลังคา เออพี่ผมมีวอนะไม่รู้ดึงได้เปล่า ศพผมมีวออ่ะ แต่เพื่อนชักปลั๊กไปแล้วอ่ะเสียดาย แต่วอมันต้องยืนเอ้ยเพื่อนน็อกละเพื่อนน็อกละ
เออ
ไม่ทัน